สวัสดีจ้า สวัสดีทุกๆคน สวัสดีจาก AJ พากินพาเลาะ channel นะจ๊ะ มื้อนี้สิพามากินหยังวะติพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวจ้ะ วันหยุดเจอกันทุกวันหยุดนะจ๊ะ เจอกันทุกวันหยุดจ้ะ วันนี้สิพามากินก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวกระดูกหมูตุ๋นเห็ดหอมจ้ะ ทำเอง วันหยุดมีเวลาว่างก็ทำกินพี่น้อง ก่อนสิไปกินนำกันน่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง AJ พากินพาเลาะ channel ด้วยนะจ๊ะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปจ้า ไปกินกันพี่น้อง สีสันจวดจ๊าดน่ากินแฮงพี่น้องเอ้ย เบิ่งติล่ะ ซดก่อน นึกอยากกิน มาม่าสองห่อพี่น้อง เห็นได้สิกินหมด แซ่บแฮง เห็ดหอม อร่อยมาก เผ็ดแฮง ใส่บักพริกซ้อนบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง โอ้โห ปากกะฮ้อนในพี่น้อง บ่แม่นฮ้อนในดอกจ้ะ ยำปากเจ้าของกินฟ้าวโพด ใส่เห็ดหอมคำใหญ่ๆ แซ่บ แซ่บพี่น้อง แซ่บ เผ็ดเผ็ด ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด เผ็ดแฮงพี่น้อง เห็ดหอมจ้ะ ผักกาดฉ่อย ประตูปิดบ่สนิท ฮ้องแก๊กๆ อยู่ โอ้ย ตายตาย คือเผ็ดคักแท้ ทั้งเผ็ดทั้งแสบปากพี่น้องเอ้ย เผ็ด กระดูกหมูตุ๋นพี่น้อง เสียงหย่ำกระดูก สุดยอด ตุ๋นใส่เห็ดหอมแซ่บๆ เลยพี่น้อง แซ่บคักพี่น้อง แซ่บอีหลี กระดูกหมูตุ๋น มีฮอดผม ผมกับผมเจ้าของดอกจ้ะ เยี่ยม พาจนไง พอพี่น้อง อิ่ม กินบ่ไหวอะจ้ะ กินบ่หมดคือเพิ่นดอก บ่ไหว บ่ไหว ว้า ขอบคุณคนที่เข้ามารับชมเนาะจ้ะเนาะ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจเบิ่งคลิปให้กันแหน่เด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า บ๊ายบายค่ะ